นะครับไอ้ก้อยมื้อนี้พี่ก้อยหวัดดีครับพี่ก้อยมงคลฟาร์มนะครับมื้อนี้ส่งเข้าประกวดหนึ่งตัว ตัวตัวนี้ซื้อหยังไอ้ก้อย
ตัวนี้ซื้อเก้ายอดครับ
เก้ายอด
ครับ
ฟังแต่ซื้อแล้วคุ้นๆเนอะลูกพอ
เป็นลูกเก้าเจริญครับแม่เป็นลูกปานสุรินทร์ครับ
ครับ ครับผมมื้อนี้ส่งเข้ารุ่นใดไอ้
รุ่นฟันแท้หนึ่งคูครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับส่งเข้าประกวดโดยทีมงานมงคลฟาร์มความสูงหนักนับปัจจุบันหลายปานใดครับไอ้
วัดได้ ก็โดนละวัดได้ร้อยหกสิบร้อยหกสิบห้า
อืม ครับผม คอกนี่กับว่าธรรมดามีดีกรีแกรนด์แชมป์เมืองเต่าได้ตัวนี้ตัวนี้ผ่านสนามประกวดไปไอ้ก้อยนี่
ตัวนี้ผ่านสนามประกวดบ้างครับ
อืมติดรางวัลมีปะ
ติดรางวัลมีรองชนะเลิศ
อืม วันนี้ล่นล่นยกขอบสนามผมจะอยู่จนฮอด ชิงถ้วยพระราชทาน ทางทางเต็นเฮามีหม่องชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้
มีครับ
เออเดี๋ยว
ชาร์จฟรีครับเอาสายให้ความเลยครับสำหรับ
เออเดี๋ยวผมมาชาร์จฟรีให้นี่เออผมมาชาร์จขอชาร์จแบตฟรีนะผมจะอยู่ฮอดแกนแชมป์เลย ครับ ไอ้ก้อยเดี๋ยวนี้ทีมงานมงคลฟาร์มเฮาสังกัดมีอย่างแน่เดี๋ยวนี้
ในสังกัดก็สิมีมีบิ๊กโชคครับ
ครับ
ท็อปกัน แดงเบเล่ฮิวโก้ ปูติน
อัน
แล้วก็น้องไม้กับบิลลี่
อืม
สำหรับควายก็สิเป็นเก้ายอดครับ
เก้ายอดรีน้ำเชื่อแล้ว
เก้ายอดสิเทศน้ำเชื่อเดือนหน้าครับ
ครับผม
ครับเพราะว่าตอนนี้เขาเพิ่งได้สามสิบเดือน
อืมแล้วเฮา ถ้ารีดได้พัน ราคา
ผลิตภัณฑ์นะครับน้ำเชื่อชุดละห้าพันสิบสองหลอด
สิบสองหลอดนะครับนี่ครับ
ครับ แถมผู้เก่าครับสำหรับมงคลฟาร์มแถมพิเศษผู้เก่าครับ
ครับผม บัดนี้ผมเห็นในเฟซเจ้าในถังเจ้าในเครือข่ายมงคลฟาร์มมีตัวใดแน่เอา
ในเครือข่ายมงคลฟาร์มนะครับหลักๆก็สิมี
ควาย
อ่ามีควายบ่ครับ
ครับ
ควายก็สิมี น้ำเชื่อลุงเพชรครับเพชรลุงเพชรมี เงินอุทัยฟ้าประท่านท่องสุข สร้างอุดรเอาง่ายๆมีทุกตัวแหละครับผม
ทุกตัวในประเทศไอ้ไอ้
แมนครับพอดังๆมีทุกตัวในประเทศไทย
ไอ้ผมกระซิบเนี่ยน้ำเชื่อลุงเพชรหลอดเท่าไหร่
ตอนนี้น้ำเชื่อลุงเพชรหล่อสี่หมื่นห้าครับผม
<laughs> ผมได้ข่าวอาทิตย์วังหันคือสองหมื่นหาหนึ่งไอ้ก้อย
พ่อลูกครับเพราะว่าตัวนี้เขาซื้อกันสี่หมื่นห้าครับสี่หมื่นถึงสี่หมื่นห้าครับตอนนี้
หลอดเดียว
หลอดเดียวครับ
เทียเดียว
เทือเดียวครับ
โป้งเดียว
โป้งเดียวติดว่าติดก็ตามครับ
เออ <laughs> อีหลีได้อพี่น้องวันวังเดือนก้อนนี่เพิ่นว่าสายมาว่าสองหมื่นหานะครับหาจังใดกะยังจักหลอดนะทางไง
ยังสองหลอดครับผม
ยังสองหลอดหลอดละสี่หมื่นหา
แมนครับผม
เออมาเนี่ย ครับผมเป็นกำลังใจให้ไอ้ก้อยนะครับทีมงานมงคลฟาร์มเฮามื้อนี้สนใจมงคลฟาร์มในหลอดในนี่ติดต่อเบอร์ยังไง
เบอร์มงคลฟาร์มนะครับศูนย์แปดเก้า
ครับผม
ห้าเจ็ดเจ็ด
ครับผม
แปดสองแปดสาม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับไอ้ก้อยครับ
ขอบคุณหลายๆครับผู้การครับ